อุตสาหกรรมจังหวัดที่เดียวครับส่วนที่อื่น ทางหน่วยงานจะมานำเสนอวันนี้ครับ
ครับอันนี้เป็นกลุ่มที่เราประชุมต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับก็คือกลุ่ม เรื่องของการแปรรูปนะครับ แปรรูป คือการต่อยอดจากสินค้าเกษตรธรรมดานะครับแล้วก็ เพิ่มมูลค่านะครับก็ เห็นในเอกสารมี14มีเพิ่มเติมเหรอฮะ ต้องมีแค่14นะ
ครับมีแค่14ส่วนที่เพิ่มเติมทางอุตสาหกรรมเพิ่งจะเอามานำเสนอวันนี้ครับท่าน
เดี๋ยวถ่ายเอกสารแจกช่วย
ครับ
ครับ ช่วย
มันมีข้อจำกัดในเรื่องของ ช่วงออกผลผลิตเนี่ย มีช่วงเวลาแค่2 เดือน ทีนี้เนี่ยทุกสวนเนี่ยออกมาเนี่ย ก็จะออกมาแบบ ล้นกันมากพอสมควรนะฮะ ขออนุญาตแชร์ในเรื่องของสารสำคัญในอินทผลัมนะฮะ ก็จะมีคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานสูงเส้นใยโปรตีนโพแทสเซียมนะครับ มีซีลีเนียมตัวนี้เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระนะฮะแล้วก็ธาตุเหล็กวิตามิน A B นะฮะ ซึ่ง ส่วนตัวผมเนี่ยก็เคยได้ศึกษาอยากจะทำพวก powder ทำเป็นผง powder เพื่อยืดอายุเพราะว่าเก็บไว้ ในพืชผลสดเนี่ยได้ไม่กี่วันประมาณ 7-10 วันนะฮะ ตอนนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็คือพวกแอลกอฮอล์ ตอนนี้มีส่งไปทดลองทำที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งของรุ่นพี่ฮะ ก็จะทำเป็นไวน์กับ วอดก้าหรือเหล้าอะไร ทีนี้ในส่วนของการ สกัดสารสำคัญเนี่ยก็อยากจะได้รับการสนับสนุนจากทางววและก็ทางมหิดลด้วยครับ ซึ่งหลังจากประชุมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต ขอ contact ไว้ด้วยครับ ครับก็ถ้าเกิดได้ในเรื่องของทำให้มันแห้งแล้วเนี่ย ในเรื่องของการ ยืด อายุหรือช่วงกระจายสินค้าน่าจะ ลดปัญหาตรงนั้นได้ดี ครับผม
ของกินนี่มันต้องอย.ไหมฮะ
ใช่ค่ะของกินก่อนที่จะขอมาขอชอได้ก็ต้องขออย.ก่อนค่ะ
แล้วมีกี่
ทุกๆรายทุกราย
ทุกรายมีหมดแล้ว
มีหมดแล้วค่ะที่ได้
มาตรฐาน GMP อะไรได้หมด
ส่วน GMP กับ HCCP นี่ไม่แน่ใจนะคะแล้วแต่รายของเราไม่ได้มันของเราไม่ได้ fix ว่าจะต้องผ่านพวกนั้นจะต้องได้แค่มาตรฐานอย.นะคะก่อนเป็นอันดับแรก
ก็แสดงว่าถ้าผ่านอย.ก็แสดงว่ามีผลวิเคราะห์แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะก็จะสามารถขอยื่นขอมขชได้
ของ องค์ประกอบทางเคมีถูกรับรองด้วยอย.แล้วนะครับ
อ่าค่ะใช่แล้วเราก็นำตัวอย่างไปตรวจสอบที่แลบอีกทีหนึ่งอะค่ะ
โอเค ถ้าผ่านอย.แล้วก็คือ ก็คือที่เหลือก็คือเทคโนโลยีที่เอาไปเสริมครับ เราต้องเข้าไปดูนะครับแล้วก็ เข้าไปดูลายผลิตนะครับ ลายผลิตแล้วก็ เอาเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยไปช่วยนะครับ พอไปช่วยเนี่ยก็คือ ผู้ประกอบการพวกนี้เขาพร้อมที่จะ รองรับอยู่แล้วนะครับทีนี้ ก็จะรบกวนทางววนะครับเอา list พวกนี้ที่ผ่านอย.แล้วนะครับ ส่วนถ้าจะไปไกลจริงๆมันก็ต้องมี GMP มีมาตรฐานนะมี ISO อะไร ISO นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ถ้าจะเพิ่มมูลค่าให้เขาเนี่ยครับ ก็สมมุติ หลายๆอันนะครับถ้ามันเป็น นวัตกรรมทราบว่าทางววได้รับ เอกสารนี้ล่วงหน้าใช่ไหมครับ ตั้งแต่ตั้ง
เหมือนส่งให้ทางกับทางคุณอิสระแล้วนะคะ
ได้ส่งให้ทาง
เรา ข้อมูลเราได้จากทางอุตสาหกรรมจังหวัดที่เดียวครับส่วนที่อื่น ทางหน่วยงานจะมานำเสนอวันนี้ครับ
ครับอันนี้เป็นกลุ่มที่เราประชุมต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับก็คือกลุ่ม เรื่องของการแปรรูปนะครับ แปรรูป คือการต่อยอดจากสินค้าเกษตรธรรมดานะครับแล้วก็ เพิ่มมูลค่านะครับก็ ในเอกสารมี14มีเพิ่มเติมเลยครับ ต้องมีแค่14ครับ
ครับมีแค่14ส่วนที่เพิ่มเติมทางอุตสาหกรรมเพิ่งจะเอามานำเสนอวันนี้ครับท่าน
เดี๋ยวถ่ายเอกสารจากที่ประชุม
ครับ
ครับเชิญครับ